สวัสดีครับ ที่นี่พลธิพัฒน์คาสปาสาขาสุราษฎร์ธานีครับ เรากำลัง พ่น ควัน ฆ่าเชื้อในช่องแอร์ให้กับรถที่มาใช้บริการที่พลพิพัฒน์ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ นะฮะตอนนี้กระบวนการของเราก็ นะครับ เริ่มทำงานนะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ให้สุดนะครับฆ่าเชื้อช่องแอร์นะครับ ปกติ 500 บาทนะครับ นะฮะต้องการใครต้องการมาฆ่าเชื้อในช่องแอร์ป้องกันโรคโควิด -19 นะครับ ในราคา 500 บาท แต่ช่วงนี้ฟรีครับ ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดูภายในได้นะครับ ตอนนี้ ฆ่าเชื้อช่องแอร์นะครับ ปกติ 500 บาทนะครับ ใครต้องการฆ่าเชื้อช่องแอร์ดับกลิ่นนะครับ ป้องกันโรคโควิด -19 นะครับ นะฮะ